สักวันผมกับย่าคงได้เจอพิธีสักวันครับ สวัสดีน้องชายด้วยนะครับน้องปัญญาแหลมทองสวัสดีดีเจแตงโมนะครับสวัสดีสี่ร้อยห้าสิบเก้าคนตรงนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่สถานีความสุขสถานีเพื่อคนรักเสียงเพลงสถานีเพื่อคนรักตีทุกคนพี่น้องครอบครัวชัยลงทุกทุกคนเลยนะครับอยู่กันช่วงนี้แป๊บๆนะครับวันนี้แวะมาทักทายนิดหน่อย นะครับแวะมาทักทายนิดหน่อยนะครับกับ บอยูโดนมือนี้นะครับบอยูโดนนะครับ สี่ร้อยหกสิบหกคน นะครับเสียงไม่ โอเคเนาะนะครับบ่ดังไปเบาๆไปนะครับ โอเคอยู่เนาะ นะครับ ก็เสียงดนตรีก็น่าจะพอดีดนตรีเบาไปบอกผมได้นะครับ ดนตรีเบาไปบอกผมได้นะ เมื่อสักครู่ผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเพลงอะไรนะอยากเมื่อบานเฮาเดเพลงซ่าเอาไว้ไทยๆกันแล้วกันนะครับขอเปิดโดยผลงานเพลงจังหวะฟอนฟอน ก่อนกันแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ล่ำก่อนนี้ก่อนนี่โดนแล้วผมล่องพล่ำก่อนนี้ก่อนเด้อประเทศใดบ่ใดกับเอาออกเด้อ ผมผลงานเพลง ของอาจารย์ ฟอเฉลิมพลมาลาคำนะครับ เติมใจแม่ เจ้าทลา ผู้เพเลี้ยงเฮามา ผู้บรรพางอ ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นขาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชาย ความที่อายฮักน้อง ก็หูอยู่นะเต็มใจ แต่ก็เบิดความอายพ่อแม่นางเพิ่นสั่งอาย เหลือใจหลายเด้ ลา พ่อ ไอเป็นเศร้านะ ผู้หากินเศร้า คำมอง มีแนวอวดโอ เทียมทาง ผัวเพิ่นมีโอ้ โอ้ ย น้องสาวเอ้ย ผมคือไปทางขอนแก่นเบิดเลย ล่ำสองวัดอื่นผมก็ไปทางขอนแก่นเบิด ลำใดบ้าเนาะ ให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเมาโตเนาอย่าโตเจ้าอย่าลืมเถอะให้แม่น้อง นายรอกองเว้นเก่าเศรษฐีเงินทัง อย่าห่วงหลัง พอเด้อน้อง ฮิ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 ตามใจแม่ เถิดน้องมาสั่นวะ ผิดพลาดจังใดกราบขอโทษขออภัยนำกันแล้วกันนะครับกับผลงานเพลงนี้ของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำตามใจแม่เถิดน้องนะครับผม หลากหลายผลงานเพลงหลากหลายกอลัมน์ที่ขอไว้นะครับมีคนแนะนำกันของมากะ ทยอยจัดให้กันแล้วกันนะครับผิดพลาดจังใดกราบขอโทษขออภัยกันแล้วกันในมือนี้นะครับกับปัญหาที่มันสะดุดแน่ในช่วงแรกๆแล้วก็ ผลงานเพลงหลากหลายผลงานเพลงที่บางเพลงขอไว้ผมบริจาคให้กับแสดงว่าผมลองบ่ได้เด้อพี่น้องลังเพลงลังเพลงนะครับ สวัสดี สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนด้วยนะครับ นะครับผมอ่ะยังอยู่กับผลงานเพลงจังหวะโยกๆอีกสักช่วงหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับผมอีกสักสองสามเพลงนะครับ ผมว่าไปจักเพลงแล้วนี่ไปสามเพลงแล้วเนาะสามเพลงแล้วว่าสันมา เมียเพื่อนในนี้ไม่มีผมขออนุญาตทดสอบแล้วก็ซ้อมไปในตัวกับผลงานเพลงนี้ครับ เป็นใช้นรกนี่แหละเนาะ <laughs> มีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โห นะครับ เดี๋ยวก่อนนะผมขอลองทดลองเอฟเฟกต์ก่อนนะอ๋อมีเสียงปรบมือด้วย เอานี้ออกก่อนแล้วกัน สักครู่นะครับ อ่ามีเสียงปรบมือ โอ้เสียงขวดแตก เสียงแมว อ๋อแควด ฝนตกก็มา ที่สำคัญมีเสียงนี้ครับ อุ้ย โอ้เสียงตดนี้ผมรู้สึกว่าผมนึกถึงผู้จัดการเลยครับ ถ้าจะตดอย่างนี้ไปเข้าห้องน้ำดีกว่านะครับผม อ่ะนะครับ ยังอยู่กับผลงานเพลงสนุกสนุกอีกสักช่วงหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับผมก่อนที่สิไปไปไปฟังผลงานเพลง อ่า ซาซาในช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับผม อุ้ยมีหมาหอนด้วย อู้ถุย ผมขอลองเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะนะครับ ไปอีกจักหนึ่งกอลัมน์ กอลัมน์ใดดี อ่าผมได้ล่ำก่อนนี้โดนนะแป๊บหนึ่ง อืม ได้บ่เนาะ หาก่อนล่ำก่อนพี่น้อง โอ้คือบ่มีฝากใจใส่ท่านตะเวน บ่มีอีหลี ปากโกรธใจคิดถึงล่ำบ่ได้ ละเกียงไปมาดูตกเตียงต่ำ มีอยู่ เดี๋ยว <laughs> มันเป็นเม็ดเล่ พี่น้องแป๊บนึง อ่ะ เอา คือเกินเลย เกี่ยวเข่าค่อยนั่ง เอาไหม ละขอให้สุขีมาน ขอให้อยู่น้ำกัน อย่ามีมือ มาลายมุน หักของนาง อย่าสิมีบอนบุญบุญใสสร้างความบ่ลาย น้องจังได้จากอาย น้องจังได้จากอายสายนั้นจองบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยปืนพื้นเอา ไปนอนสอน ฝากใจใส่ท่านตะเวนครับ ดอกจันประหารใจผมสิล่ำได้บ่ล่ะ มั่วไปละกันเด้อ ฝากดวงใจสอดเอาไว้ใส่ทานตะวันเหมาะเป็นของวัน ในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสนรองหัวใจพี่ทั้งสี่ห้องจะมนมองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงรู้ดีเหตุที่พี่ครึม พี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเถิดเมื่อเจอดอกไม้ ก็แล้วคงบ่มีแววรักปืนมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนให้ใส่หมอนหวนคิดย้อนอดีตเก่าก็เห็นเป็นตาสงสารตัวผู้เดียวฟันข้าง ล่างเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป ยิ่งปวดหัวใจเมื่อใกล้คำมาทุกที ไม่นานหนอเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เถิดนะน้องเยา เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้น รักหนอรักถูกผลักหนอคนดี มือน้องพี่ขยี้ใจ ที่แหลกรานทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน หวานคำอ่อนเขาฟังมิงวอนใจเจ้าของเปลี่ยนคงลืมหักไอไปสิ่งบ่เหลือแม่แก้มเรือคงสีเสือทั้งเก่าเอาเต้าตั้งจงสุขอย่ามีแนวเปื่อนเฮือนของไอก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแผลก็ยังมี วันใดใส่ตองแม่ทักน้องอะนะปวงปันใดแม่นางน้องอะนะปวงปันใดแต่ว่าใจยังคิดเรื่องที่บ่มีบ่ให้แต่งสา พี่คนให้ ปรบมือครับปรบมือ ปรบมืออย่าหัวเราะ ปรบมือครับปรบมือ ลำใดบละเกี่ยวเขาไฟน้ำ บ่ได้ อันนี้ก็สิมั่วสู้ฟังเด้อพี่น้องดอกจานประหารใจนะครับผิดพลาดจังใดกล่าวขอโทษขออภัยนำกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้นปีนี้กลางทุ่งดอกจานพี่มารำพันเดียวได้ไรแฟน เจ้าดอกจานไปบ้านกลางทุ่ง ไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนมอสอรอข้างกลางนา ผมมั่วได้นี่ เที่ยวมาท่าสัญญามองเก่ายังค่อยท่าสัญญามองเก่าเห็นผู้สาวรอบานไผนั่นบ่สนหนีบ่พ้นคน นี่นี่ ผมบ่ทัน ปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแลง ถึงยามดอกจานสีแดง ใจแสลงแกล้งทรมาน คอยวันหลายปีผ่านผ่านคอยวันละหลายปีผ่านผ่านดอกจานบานแล้วกะล้นคือคนหักแล้วกะห่างปานกลางป่อนใส่คอแขนจะรอแทนอม อดีตรักตน อาจารย์สังหารเอ้ย มั่ว มั่วมั่ว อย่าหัวให้ผมอย่าหัวให้ผม สวัสดีพี่กรณ์ครับผม มั่วได้ใจนะครับดอกจันประหารใจมั่วไปตามสไตล์ชัยนรงค์นะครับผมพี่พาจังใดขอโทษขอให้นำกันแล้วกันเนาะนะครับบ่ผิดบ่แม่นสถานีนี่บ่ผิดบ่แม่นนักร้องคนนี้ผิดเป็นธรรมดาผิดจนเป็นสันดานพี่น้องเอ้ย นะครับผมมีแต่สารน้ำ ก็เลยว่ายน้ำเก่งนิดนึงนะครับผมช่วงนี้พูดพูดโผล่นะครับผมเกือบจมตายเหมือนกัน นะครับ วันนี้มีเพลงอย่างนี้เนาะ อืมเอ่อ ได้ครับแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปถ้าผลงานเพลงเอ่อ เตยๆอีกจักเพลงสองเพลงแล้วก็ส่งในไทยก็เป็นงานเพลงซาซา นะครับ เสียงกับชีแหบเนี่ยจักน้อยนะครับเพราะว่าผมใส่พลังเสียงอ่าตอนที่ไปไทยมีหลายไปจักหน่อยนะครับผม น่าสงสารมากช่วงนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับผมแต่ถ้าเกิดถูกใจก็ตบรางวัลไม่ถูกใจก็มาลากไอ้พัดไปตบ ให้หน้าหักกว่าเดิมได้นะครับ
Oh no!
เพราะว่าพัดจะหน้าหักแบบนี้นะครับเรามีสมาชิกใหม่นะครับมีคนเพิ่งให้เรามา อ๋อ ชัยนรงค์ก็คือชัยนรงค์เลยจ้ะนะครับผม นะครับ เก่งกว่าผมไม่มีอีกแล้ว เก่งกว่าผมมีอีกแล้ว เก่งเรื่องดำน้ำเนี่ยนะครับ นะครับผมเอ๊ะ อีกสัก เพลงสองเพลงในผลงานเพลงสนุกนะครับแล้วก็ไปเพลงสถาสาสาในช่วงท้ายๆก็แล้วกัน เอ๊ะขีดหอดเพลงไหนเนาะขีดหอดเพลงไหนเนาะนะครับอยากเอาผลงานเพลงแบบที่โดนๆสีมาลองไหม นะครับ ว่าสิเปลี่ยนผลงานเพลงก่อนลองก่อนล่ำนะครับผม นะครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จังสันเฮากับปิดท้ายโดยไอ้บอลเป็นปิดท้ายผลงานเพลงสนุก นะครับสองผลงานเพลงนี้ นะครับ เอ่อกับผลงานเพลง รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานแล้วก็ เอิญสั่งน้องก็แล้วกันนะครับ ฮิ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  วันนี้ห้าสิบไป สองผลงานเพลงสนุกสนุกม่วนๆแล้วกับปิดท้ายด้วยผลงานเพลงซาๆนะพี่น้อง เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริง ใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก เสียหลักโซซาโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเปโดยไม่ได้อะไร บอกใจย้ำใจให้จำ ขีดเส้นดำย้ำข้าหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไปฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกขวัญกลับคืนหัวใจ ตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วยับเยินสาวใดเอินสีเหมือนใส่ไหลป่าคนหัวใจมันยาอย่าหน้าอย่ามายุ่ง มุ่งสู่งานลูกเดียว ไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใด ผู้หญิงในเมืองไทยขอเป็นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดยัน แต่เป็นการป้องกันสวัสดิพินาจับกลัวรักเรารานสำรอยจะตากตำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำอ้อยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าให้ถอยไปคิดถึงคนใจดำเตือนใจย้ำไม่ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ตอนนั้นแน่นอนยามเลือดหอนได้นอนอุ่นหนุนตาขอเวลาโซพักรักจ๋าอย่ามาไกล ขอพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงนอกหน้า แต่เพราะกลัวมารยา จะกลับมาร้อนใจเหมือนเดิม พาหัวใจคมคืน จำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพร้อมเมื่อใดจึงเดิมขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราว ทำงานเจ้าหาเงินตั้งต้นไม่พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวงน้ำตาร่วงย่อนเคยพวงน้ำสาวขอทำงานให้ลืมเขา